ห้างโรบินสันจัดงาน ROBINSON HELLO SUMMER CHILL ต้อนรับซัมเมอร์ด้วยแฟชั่นโชว์สุดอลังการ Ice Runway ณ ห้างโรบินสันชลบุรี โดยมีหนุ่มฮอตอาเล็ก ธีรเดชร่วมเดินแบบ พร้อมโชว์สุดพิเศษ นำเสนอคอลเลกชันฤดูร้อนจากแบรนด์ดังมากมาย ครอบคลุมทุกสไตล์ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ งานนี้จัดเต็มทั้งความสนุกและโปรโมชั่นสุดคุ้ม ตลอดเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผมก็ทางห้างโรบินสันนะครับผมตอนนี้เขามีเรียกว่าเป็นแคมเปญครับผมชื่อว่าโรบินสันโรบินสัน Hello Summer Chill ครับผมซึ่งจะมีเรียกว่าเป็นอัปเดตเทรนด์แฟชั่นของช่วงซัมเมอร์นี้ ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเดือนหน้าเลย ซึ่งเขาก็จะมีแบบพวกเอ่อแฟชั่นไอเทมแฟชั่นนะครับผมเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆนะครับผมแล้วก็พวก ของแต่งบ้านก็มีเสื้อผ้าสำหรับเด็กก็มีครับผมซึ่งจะเขาจะจัดทั้ง ไอเทมพิเศษ ทั้งโปรโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมรวมถึงกิจกรรมต่างๆ ด้วยไม่ได้ไม่ได้มีแค่ให้ช้อปปิ้งอย่างเดียว ก็ยังมีให้ให้ เอ่อลูกค้าที่มาที่ห้างโรบินสันเนี่ยได้ทำกิจกรรมพิเศษต่างๆ ด้วยครับผมไอเทมหลักรับซัมเมอร์ครับผมก็เป็นของผมน่าเป็นพวกเอ่อกางเกงขาสั้นกับรองเท้าแตะครับผม โอเคก่อนไปทะเลนะ เดี๋ยวฝากขอฝากนิดนึงแล้วกันครับผมกับ โรบินสัน Hello Summer Chill นะครับผมที่ เป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่มากของทางโรบินสันนะครับผมที่จะ อัปเดตเทรนด์แฟชั่นรับซัมเมอร์ให้ทุกทุกทุกคนเลยนะฮะไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับผมที่โรบินสันทุกสาขาเลย มาเดินที่ห้างโรบินสันกันเยอะๆครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนลด เอ่อส่วนลดของแฟชั่นต่างๆนะครับผมส่วนลด แคมเปญต่างๆ ทั้งหลาย เรียกว่ามาโรบินสันเนี่ยเขาเป็นห้างที่ขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มอยู่แล้ว นะครับผมก็เรียนเชิญครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนครับ